ควบคุม กักกัน ปกป้อง รหัส SCP-2662 Codename คธูลู ระดับการกักกัน คีเดอร์ มาตรการการกักกันพิเศษ การกักกัน SCP-2662 มุ่งเน้นไปที่การป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกเข้าไปในหน่วยการกักกันโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อจุดประสงค์นี้ได้มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการภาคสนาม TAU-9 Codename Belligerent Bodyguards เพื่อเฝ้าระวังและปกป้องหน่วยกักกันของ SCP-2662 รวมถึงติดตามกลุ่มลัทธิหรือศาสนาใหม่ๆที่เกิดขึ้นโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่การบูชา SCP-2662 หน่วยปฏิบัติการ TAU-9 ต้องใช้วิธีที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเมื่อจัดการกับผู้บุกรุกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่ได้รับอนุญาตให้ใช้กำลังร้ายแรงหากจำเป็น สมาชิกทุกคนในหน่วย TAU-9 จะต้องได้รับการตรวจสอบทุกๆ 6 เดือน เพื่อทดสอบว่ามีอิทธิพลจากปัจจัยที่อันตรายทางจิตใจหรือไม่ เนื่องจากการกักกัน SCP-2662 เป็นไปโดยการสมัครใจทั้งหมด ปัจจุบันจึงถูกกักขังไว้ในหน่วยกักกันสำหรับมนุษย์ขนาดขยาย พร้อมมาตรการความปลอดภัยมาตรฐานสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่ำ ตามที่ระบุไว้ในเอกสาร 0998-KA นอกจากนี้ SCP-2662 ได้รับอนุญาตให้สามารถอ่านหนังสือพิมพ์รายวันได้1ฉบับตามที่เลือกเอง คอมพิวเตอร์1เครื่อง และเกมคอมพิวเตอร์ที่ร้องขอโดยมีมูลค่ารวมกันไม่เกิน50เหรียญสหรัฐต่อเดือน คำอธิบาย SCP-2662 เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถก่อให้เกิดความอันตรายทางสภาพจิตใจได้ หรือ Cognito Hazardous Entity มีความสูงประมาณ 4 เมตร และมีน้ำหนักราวๆ 200 กิโลกรัม โดยลักษณะภายนอกมีความคล้ายคลึงกันกับมนุษย์เป็นบางส่วน ที่บริเวณด้านหลังมีอวัยวะลักษณะคล้ายกับหนวดจำนวนประมาณ 20 เส้น ที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับแขนขาของสัตว์จำพวกปลาหมึกยักษ์ยื่นออกมา โดยอวัยวะเหล่านี้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ SCP-2662 สามารถทำกิจกรรมได้พร้อมกันมากถึง 10 อย่างในเวลาเดียวกัน ผลกระทบผิดปกติของ SCP-2662 จะเกิดขึ้นหลังจากได้รับการสัมผัสในระยะยาว โดยทั่วไปแล้วคือเมื่ออยู่ในห้องเดียวกันหรือมีปฏิสัมพันธ์กับ SCP-2662 เป็นประจำทุกวัน ผู้ที่อยู่ใกล้ SCP-2662 เป็นเวลา 6 เดือนขึ้นไป จะมีความเสี่ยงที่จะได้รับรู้ถึงความต้องการหรือความปรารถนาของ SCP-2662 อย่างเฉียบพลัน และถูกผลักดันให้ตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น พวกเขายังอาจประสบสภาวะหลอนหรือความผิดปกติทางจิตใจเมื่ออยู่ภายใต้ความตึงเครียด SCP-2662 ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อมนุษย์ที่มีคะแนน MARS หรือ Mind Affecting Resistance Scale ตั้งแต่ 2 ขึ้นไปได้ ผลกระทบผิดปกติรองของ SCP-2662 คือการก่อกำเนิดกลุ่มศาสนาหรือกลุ่มลัทธิที่เกิดขึ้นมาเอง โดยมีความถี่เฉลี่ยอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง กระบวนการนี้เกิดขึ้นโดยไม่สมัครใจและสร้างความเครียดให้กับ SCP-2662 อย่างเห็นได้ชัด กลุ่มศาสนาที่เกิดขึ้นจาก SCP-2662 มักมุ่งเน้นไปที่การพยายามบุกรุกเข้าไปในหน่วยกักกันของมัน เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ ที่มีลักษณะรุนแรง และหรือเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางเพศสัมพันธ์ กลุ่มเหล่านี้มักมีการจัดตั้งที่เป็นระบบ และจะปรับกลยุทธ์ทุกครั้งที่ล้มเหลวในการบุกรุก แม้ว่าจะไม่มีการติดต่อหรือสื่อสารระหว่างกลุ่มศาสนาแต่ละกลุ่มที่เกิดขึ้นเลยก็ตาม ต่อไปนี้เป็นบันทึกเหตุการณ์บางส่วนที่เกี่ยวข้องกับ SCP-2662 บันทึกฉบับเต็มสามารถดูได้ในเอกสาร 266-1 บันทึกเหตุการณ์ที่ 2662-07 เมื่อวันที่ ปี 2003 กลุ่มศาสนาที่รู้จักกันในชื่อ Two Words Time ได้บุกเข้าไปในหน่วยกักกันของ SCP-2662 ได้สำเร็จ เวลา 22:50 น. SCP-2662 กำลังอาบน้ำและเตรียมตัวที่จะเข้านอน ได้เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น เมื่อวัตถุระเบิดที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ถูกจุดชนวนใต้ศูนย์กลางของหน่วยกักกัน SCP-2662 22:51 น.พลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บ 5 คน ปีนออกมาจากหลุมที่เกิดจากแรงระเบิด SCP-2662 ได้เดินออกมาจากห้องอาบน้ำเพื่อไปตรวจสอบเสียงที่ดังขึ้น 22:52 น.เจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ แจ้งให้กับหน่วยปฏิบัติการ TAU-9 ทราบถึงการบุกรุกเข้าสู่พื้นที่กักกัน ทั้งสองพยายามควบคุมตัวพลเรือนกลุ่มแรกทั้ง 5 คน แต่ก็ล้มเหลว เนื่องจากมีพลเรือนอีก 5 คนถืออาวุธเข้ามาเพิ่มเติม 22:56 น.หลังการต่อสู้ระยะสั้น เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ ถูกพลเรือนจับขึงและมัดด้วยเชือก พลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บเริ่มเข้าใกล้ SCP-2662 ส่วนพลเรือนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใช้มีดแทงที่ฝ่ามือของตัวเอง จากนั้นได้ทำการสำเร็จความใคร่แล้วใช้น้ำอสุจิของตัวเองผสมกับเลือดและวาดสัญลักษณ์ที่ไม่ทราบความหมายลงบนผนัง 22:58 น.
เฮ้อพระเจ้าให้ตายสิ เอาจริงเหรอเนี่ย นั่นมันดูไม่ค่อยสะอาดแล้วก็ดูหยะแหยงมากเลยนะ พวกคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะที่จริงอ่ะ
SCP-2662 มีอาการคลื่นไส้เมื่อเห็นสัญลักษณ์ดังกล่าว พลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บสามารถต้อน SCP-2662 จนจนมุมในห้องน้ำได้สำเร็จ 22:59 น.พลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บบีบเลือดจากแผลของตัวเองแล้วนำไปถูบนตัวของ SCP-2662 พร้อมกับร้องเพลงไปด้วย
ไม่นะ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะอย่าเข้ามานะ ได้โปรดเห็นกับพระเยซูเถอะได้โปรดโอ้ยผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ
23 นาฬิกา หน่วยปฏิบัติการ TAU-9 เดินทางถึงหน่วยกักกันของ SCP-2662 และสามารถควบคุมตัวพลเรือนทั้งหมดได้สำเร็จ จากนั้นจึงย้าย SCP-2662 ไปยังหน่วยกักกันชั่วคราวจนกว่าการซ่อมแซมจะแล้วเสร็จ บันทึกเหตุการณ์ที่ 2662-13 เมื่อวันที่ ปี 2005 กลุ่มศาสนาที่รู้จักกันในชื่อ The Betrothed สามารถบุกเข้าไปในหน่วยกักกันของ SCP-2662 ได้สำเร็จ 8:22 น. SCP-2662 กำลังกินอาหารเช้าและอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ 8:24 น.เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ประจำการในหน่วยการกักกันของ SCP-2662 เดินเข้ามาพร้อมกับนักวิจัยคนหนึ่ง ซึ่งในมือของนักวิจัยคนนั้นถือลูกหมูแรกเกิดอยู่ 8:25 น.
เออสวัสดีตอนเช้า มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
8:26 น.โอ้ท่านองค์เหนือหัว โปรดรับเครื่องสังเวยเป็นลูกหมูผู้บริสุทธิ์ตัวนี้ด้วยเถิด มันสูญเสียทั้งพ่อแม่จากการสังหาร ขอให้จิตวิญญาณแห่งความสูญเสียนั้นเป็นพลังที่จะหล่อเลี้ยงท่าน จากนั้นนักวิจัย ได้ทำการต่อลูกหมูต่อหน้า SCP-2662 และวางลูกอัณฑะของมันลงบนจานอาหารของ SCP-2662 8:28 น.
กูว่านะที่จริงไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่า ก็ขอบคุณแล้วกันนะ คือว่ากูว่าตอนนี้ผมอิ่มแล้วอ่ะพวกคุณกลับไปเถอะนะ คือ เทพของพวกเจ้า พอใจในเครื่องบูชาแล้วล่ะ
ระหว่างนั้นหน่วยปฏิบัติการ TAU-9 ได้รับแจ้งว่ามีการบุกรุกหน่วยกักกัน 8:29 น. SCP-2662 พยายามที่จะกลับไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ แต่นักวิจัยโรซี่ได้เชือดคอลูกหมูและโยนขึ้นไปบนโต๊ะจนเลือดสาดกระเซ็นใส่หนังสือพิมพ์
โอ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ย เอาฟังนะคือว่าพวกคุณ ไม่ลองไปอ่านพระคัมภีร์อ่านไบเบิลหรือไม่ก็อะไรสักอย่างแบบนั้นดูไหมมันดูเหมือนว่าพวกคุณนั้นน่าจะต้องการพระเจ้ามากเลยนะตอนเนี้ย
SCP-2662 วางหนังสือพิมพ์ลง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่มากับนักวิจัยได้ยิงปืนเข้าไปที่ศีรษะของเธอ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มกินร่างของเธอ เนื้อหนังนี้ข้าขอบูชาแด่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ 8:32 น. SCP-2662 ออกจากที่เกิดเหตุและรีบวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ
โอ้ยโอ้ยตายดิพวกคุณทำบ้าเลย
8:34 น.หน่วยปฏิบัติการ TAU-9 เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ และได้ทำการเคลื่อนย้ายตัว SCP-2662 ไปยังหน่วยกักกันชั่วคราว และทำการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหมด หลังการสืบสวนเพิ่มเติมพบว่าบุคลากรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเพียงพลเรือนที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ ตำแหน่งที่อยู่ของนักวิจัยและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตัวจริงยังไม่ทราบแน่ชัด บันทึกเหตุการณ์ 2662-78 เมื่อวันที่ 2 ปี 2014 กลุ่มศาสนาที่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งประกอบด้วยบุคลากรระดับดีและสมาชิกหน่วยปฏิบัติการ TAU-9 จำนวน 2 นาย สามารถบุกเข้าไปในหน่วยกักกันของ SCP-2662 ได้สำเร็จ หลังการตรวจสอบเหตุการณ์ 2662-78 SCP-2662 ได้ถูกเปลี่ยนระดับการกักกันเป็นประเภทขีเดอร์ ตี 4:07 น. SCP-2662 กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ตี 4:10 น.หน่วยปฏิบัติการ TAU-9 ทั้งหมดได้รับคำสั่งให้ออกไปปฏิบัติภารกิจนอกพื้นที่ แต่พวกเขา เลือกที่จะเหลือสมาชิกไว้ 4 นายเพื่อเฝ้าดู SCP-2662 ตี 4:15 น.สมาชิก 2 นายได้ทำการเข้าประชิดสมาชิกที่เหลือและขังไว้ในหน่วยกักกันที่ไม่ได้ใช้งาน ตี 4:20 น.เรือบรรทุกสินค้าคันหนึ่งได้เดินทางมาถึงไซต์ ซึ่งเป็นสถานที่กักกัน SCP-2662 ตี 4:25 น.เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายที่เหลือนำบุคลากรระดับดีลงมาจากรถและพาพวกเขาไปยังคลังอาวุธของหน่วย TAU-9 ตี 4:30 น.บุคลากรระดับดีและเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายติดอาวุธจากคลัง จากนั้นจึงบุกเข้าไปในหน่วยกักกันของ SCP-2662 ตี 4:31 น. SCP-2662 ตื่นขึ้นมา บุคลากรระดับดีหลายคนยืนเฝ้าทางออกของหน่วยกักกันและบริเวณโถงทางเดิน
อ๋อ นี่มันอะไรอ่ะ นี่ผมต้องย้ายไปไหนอีกแล้วเหรอครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าตารางการย้ายของผมมันอยู่อาทิตย์หน้าเหรอ
ตี 4:35 น.เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ เริ่มถอดเสื้อผ้าของบุคลากรระดับดีที่ไม่ได้รับหน้าที่เฝ้ายามออก ตี 4:36 น. SCP-2662 พยายามแจ้งหน่วยปฏิบัติการ TAU-9 แต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ
คือว่าฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมอ่ะฮัลโหลผมคิดว่าพวกเขาเอาอีกแล้วอ่ะ ช่วยด้วยฮัลโหล
ตี 4:37 น.เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ เริ่มใช้มีดสลักสัญลักษณ์ลงบนบริเวณสะโพกและต้นขาของบุคลากรระดับดีที่ถูกถอดเสื้อผ้าออก หลังจากนั้นบุคลากรระดับดีเหล่านั้นก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่
เออเอออะไรเนี่ยผมพวกคุณเอาจริงดิตอนนี้เนี่ยนะ คือ นี่คือว่าฟังนะคือพวกคุณไปหาพระเจ้าองค์อื่นไม่ได้หรือไงอ่ะนี่พวกคุณรู้จักศาสนาพุทธไหมนี่ผมได้ยินมานะว่าพระพุทธเจ้าน่ะ เอ้ยไม่อย่านะ
ในขณะนั้น บุคลากรระดับดีหมายเลข 99304 พยายามที่จะดึง SCP-2662 เพื่อเข้ารวมกลุ่มเซ็กหมู่
ไม่เอานะหยุดนะ ไม่เอานะ พวกคุณ นี่ผมคือพระเจ้าของพวกคุณนะผมองค์เหนือหัวขอสั่งให้พวกคุณเลิกทำเรื่องแบบนี้สักทีเถอะได้โปรดหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ตี 4:40 นาที บุคลากรระดับดีที่กำลังมีเพศสัมพันธ์ทั้งหมดหยุดการเคลื่อนไหวและหันมาจ้องที่ SCP-2662 ในเวลาเดียวกัน หน่วยปฏิบัติการ TAU-9 ที่ถูกส่งออกไปถึงจุดนัดหมายนอกไซต์และถูกแจ้งว่าไม่มีภารกิจดังกล่าวอยู่จริง หน่วย TAU-9 จึงรีบเคลื่อนที่กลับไปยังไซต์ ตี 4:41 นาที
โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอขอบคุณพระเยซูอย่างน้อยตอนนี้ผมก็น่าจะพอควบคุมพวกเธอได้บ้างนะ ดีแหละพลังมันดันมาโตตอนนี้ได้พอดีเลยฮะถูกเวลาสุดๆไปเลยอ่ะ ดีแล้วดีแล้ว ทีนี้พวกคุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกคุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
โอ้ ข้าแด่พระองค์ท่าน หลังจากพิธีประสูติด้วยโลหิตนี้เสร็จสิ้น พวกเราก็จะพาท่านไปยังห้องศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งพวกเรา ครอบครัวของพวกเรา และเชื้อสายของพวกเราจะคอยรับใช้ท่านไปชั่วนิรันดร์ไอ้พวกคนบาปที่นี่มันตั้งใจที่จะจองจำท่านไปชั่วนิรันดร์แต่ถ้าท่านมากับพวกเรา ท่านก็จะได้เป็นอิสระ ตี 4:45 นาที
โอ้ อะไรนะนี่พวกคุณล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่ฟังนะคือว่าถ้าผมอยากจะออกไปผมก็ออกไปเมื่อไหร่ก็ได้อะผมแค่ต้องขออนุญาตผู้คนคุมสถานที่แค่นั้นเองอ่ะนิดเดียวผมก็ไปได้แล้วแล้วก็ เฮ้ยทำไมทำอีกแล้วอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
บุคลากรระดับดีกลับมามีเพศสัมพันธ์แบบหมู่อีกครั้งหนึ่ง
เอาจริงดิเฮ้ยพวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยพวกคุณโคตรน่ารังเกียจเลยอ่ะคือผมน่ะ ผมยังไม่พร้อมที่จะตั้งลัทธิกับใครหรอกนะ ผมเพิ่งอายุแค่200 ปีเองอ่ะนี่ผมเพิ่งบรรลุนิติภาวะมาได้ไม่นานเองนะผมยังเด็กอยู่เลยนะผมไม่พร้อมจริงๆอ่ะ
ตี 4:46 นาที โอ้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ นี่ท่านคิดจริงๆหรือว่าพวกมูลนิธิจะยอมให้ท่านออกไปถ้าท่านแค่ขอพวกมันดีๆ แน่นอนท่านสามารถขอได้ แต่ก็คงจะต้องผิดหวังแล้วนะองค์เหนือหัว
เออคือว่าต่อให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะผมก็แค่รอจนกว่าตัวเองจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปอ่ะ ผมก็แค่พังออกไปเมื่อไหร่ก็ได้นะ เอาเป็นว่า ระหว่างนี้ผมจะไปอยู่ในห้องน้ำแล้วกันนะพวกคุณจะทำพิธีบ้าๆอะไรของคุณก็ทำไปเถอะผมไม่สนใจแล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ผมก็แค่อยากนั่งเล่นมานคราฟไปวันๆแค่นั้นเองอะให้ตายสิ
ตี 4:48 นาที SCP-2662 เดินไปที่อ่างอาบน้ำ เปิดน้ำ และนั่งอยู่ในนั้นตลอดช่วงเวลาที่เหลือของเหตุการณ์ SCP-2662 สามารถส่งผลกระทบต่อมนุษย์ได้เพียง 5% ของประชากรทั้งหมด และประมาณ 2% ของบุคลากรของมูลนิธิเท่านั้น ดังนั้นมันจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ